สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ The Phulin Channel นะครับ วันนี้นะฮะเราก็จะมาตอบคำถาม อะไรวะ Q&A ปะเออใช่ Q&A นั่นเองนะฮะวันนี้นะฮะเราก็จะมาตอบนะฮะเริ่มจากคำถามแรกเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเราจะเข้ากันไปเลย ดูดิว่าจะมี คำถามอะไรมาบ้าง โอ้เน็ตช้ามากเลยเครื่องนี้ โอ้เน็ตช้าเน็ตช้าเน็ตช้าว่ะ โอเคนะฮะทุกคนคำถามแรก คิดว่าโตขึ้นจะทำอะไรให้พ่อแม่ประทับใจที่สุด ให้พ่อแม่ประทับใจที่สุดเหรอ น่าจะแบบว่า หางานดีๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ ตั้งใจเรียนเรียนสูงๆแล้วก็ คือเป็นเด็กดีที่ให้พ่อแม่ประทับใจที่สุดแล้วก็พ่อแม่จะได้ไม่เป็นห่วงเราจริงไหมคุณคิดว่าอย่างนั้นใช่ไหม ไปดูคำถามที่สองโตมาอยากเป็นทำไมเตี้ยจังประยุทธ์จะลาออกเมื่อไหร่ โตมาอยากเป็นเหรอถ้าอยากเป็นนะผมอยากเป็น คุณครูก็ได้แพทย์ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ก็แล้วแต่ว่าเราจะเป็นอะไรนะ ทำไมเตี้ยจังอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมเตี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่กินนมทุกคนก็ต้องกินนมนะครับอย่าให้เตี้ยเหมือนผมเพราะว่าเตี้ยเหมือนผมมันจะเสียบุคลิกภาพเข้าใจไหม ประยุทธ์จะลาออกเมื่อไหร่อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแล้วแต่ประยุทธ์แล้วแต่อีตู่มันเข้าใจไหม เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โตไปอยากเป็นอะไรอีกแล้วคำถามชัดๆอยากเป็นเหรอโตไปก็แบบ โอ้โตไปก็อยากเป็นพวกแบบ โตไป อยากเป็น อะไรก็ได้แล้วแต่ โตมาเหรอผมว่าผมอยากเป็น อันนี้ผมก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันนะครับทุกคนก็ต้องรอให้ถึงเวลานั้นก่อนเดี๋ยวเราก็รู้เอง คำถามเฮ้ยถามแปลกๆกระจูใหญ่ปะ ชอบน้ำชาปะอันนี้เป็นพี่ชายผมเองไอซีดีนั่นเองซีดีซีดีเอสเอสไอกระจูใหญ่ปะอันผมว่ามันก็เห็นของผมทุกวันนะ ของผมเท่าเนี้ยนิ้วก้อยของผมเท่าเนี้ย นิ้วก้อย กระจู ชอบน้ำชาปะพูดถึงน้ำชานะฮะก็คือเพื่อนบ้านที่อยู่ซอยถัดไปตรงนี้นี่เอง มันคิดว่าผมชอบมันไงแต่ที่แท้ผมไม่ได้ชอบมัน ชอบดูช่องของใคร ผมคิดว่านะฮะชอบดูช่องของใคร ผม ว่าเก๋ไก่สไลเดอร์แล้วก็ พี่เนท เต้เซนไฟเดอร์แล้วก็ ชอบดู ช่องที่แบบยูทูบเบอร์ดังๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
Okay.
อันนี้คำถามที่เท่าไหร่1 2 3 4 คำถามที่ 4 อายุเท่าไหร่แล้วครับ ถ้าถามอายุนะคะ ตอนนี้เป็นปีที่ผมอายุ 12 ปี ตอนนี้ผมอายุ 12 แล้วนะฮะ ผมเกิดปี 51 วันที่ 8 กันยายนปี 51 แล้วก็คลอดที่โรงพยาบาลกันเข้าใจไหม ทำไมถึงทำ YouTube ก็ แบบอยากแบบสร้างรายได้ไง ก็ที่ทำ YouTube อะมันก็ต้องใครมันก็ต้องอยากสร้างรายได้อยู่แล้ว ใครมันก็ต้องอยากสร้างรายได้อยู่แล้ว ก็ที่ทำ YouTube มานะคะก็คือแบบอยากเปิดรายได้ เอาไปจ่ายนู่นจ่ายนู่นจ่ายนี่ช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ไง เองเคยกะไว้ เองเคยกะเอาไว้ไหม แล้วขอดูหน้าแฟนเองหน่อย เหมือนแบบกะเอาไว้ว่าเพื่อนมันจะต้องพูดคำว่า ขอดูหน้าแฟนเองหน่อย อย่างเงี้ย คำถามนี้ผมว่าผมงงอยู่นิดๆนะ แต่ว่าไม่เคยอะไม่เคยกะเอาไว้ว่าเพื่อนต้องถามคำนี้ไม่เคย คำถามต่อไปก็คือ ชอบใคร ตอนนี้คำถามที่ 8 ชอบใครคือ อย่างนี้นะ ผม ไม่ชอบใครเลย ผม ไม่ชอบใครเลย คำถามสุดท้ายประมาณคำถามที่ 10มั้ง ก็มีอยู่10คำถามก็ถือว่าได้อยู่นะ ชอบการ์ตูนอะไร โดราเอมอน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็น Q&A ก็จบลงเพียงเท่านี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและที่สำคัญนะฮะ คลิปหน้านะฮะ ก็อย่าลืมรอกันด้วยนะ ก็ คลิปหน้านะครับ ก็อย่าลืมรอกันด้วยนะครับ เพราะว่าผมอย่าลืมรอกันด้วยนะครับเพราะว่าผม รู้ไหม Q&A เนี่ยที่ผมทำมาเนี่ยมันถามน้อยมากเลยนะฮะ แต่ว่ามันก็ยังไม่น่าเกลียดนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยมันแบบว่าแบบคือแบบถามแม่งแค่แบบ 2-3 คนอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันน่าเกลียดมากเลยนะ ไม่ได้มันนี่10 คนมันยังใช้ได้อยู่ไม่เป็นไร ก็ถือว่าถามกันมาประมาณสัก10 คนนะคะ ก็ถือว่ายังใช้ได้ ก็แบบผมว่าถ้าเกิดมันถามกันมาแค่3 คน ผมว่ามันน่าเกลียด แต่ว่านี่10 คนยังได้อยู่ก็เลยเข้ามาถามอย่างนี้เลย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปบนนะครับ อย่าลืมรอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ